โอ้ย มื้อเช้าไปนี่ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ว่ามันตับสิออก ร่ำบายมา มื้อเช้าไปน่ะหนาว 3 องศา บ่ายมา 17 มันตับสิออก ไปเฮ็ดมาแล้วนาฬิกาแล้ว บัดนี้ก็สิมาตั้ง ร้านเขาบ่ทันได้ถอดนั่นให้เฮา ซื้อมาแล้วบาดมันใหญ่เนาะ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น เขาให้อุปกรณ์มาอยู่ มันน่ะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เขาแกะจั่งใดล่ะพี่น้อง แกะเอาเข็มมันออกเนี่ย อ๋อ นี่แนวล็อกเข็ม จักโมงตอนนี้ บ่าย 2 บ่าย 2 14 มันเป็นอัตโนมัติค่ะ กันน้ำได้ เรืองแสง สายมันยาว ซื้อมาหลายอัน ซื้อไปฝากพร้อม แล้วซื้อมาใส่เองพร้อม บัดนี้ ย้านบ่พอก็เลยไปฝากเขา ใส่ในกระเป๋าไปเบิดแล้ว เหลือเรือนเดียวนี่แหละ มันน่ารัก จะเอาไว้ไปใส่เมืองไทยสลับกันกับอัน ตรงนั้น เวอร์ซาเช่ ไปใส่สลับกับเวอร์ซาเช่ ใส่มันย่างก่อน มันเป็นนาฬิกาอัตโนมัตินั่นแหละ แต่ว่าว่าแต่เฮ็ดมา บัดนี้ก็สิมาจัด ไปเอายามาแล้ว ยาเบาหวานบ่พอ ที่จะเอาไปเมืองไทย บัดนี้ไปเอามาแล้วมื้อนี้ อีกกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งก็สิมี 100 เม็ด มื้อนี้จ่ายค่ายาเบาหวาน 16 โครน นี่คือสิเอาใส่เมืองไทยบัดนี้ มันต้องใส่นี่ก่อนขึ้นเครื่องเนาะ เฮาสิได้หยิบกินฉุกละหุกนำนี่ นี่ เดี๋ยวมันต้องเขียนก่อนเด้เนาะ เพราะมันบ่คืออันแม่น้อยจัด อันแม่น้อยจัดมันสิเป็นมื้อเป็นมื้อ เช้าแลงมันบ่ล่ะ ตัวนี้มันสิแบบรวม เวลาแม่น้อยไปข้างนอก อยู่เมืองไทยแม่น้อยก็บ่ต้องหอบยาไปหมด ยาก็สิอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้า เวลาเฮาก็สิใส่ในกระเป๋าสตางค์ไป เอากระเป๋าสะพายไป มันต้องไปเอาอัน เขาเอิ้นหยัง ปากกาหมึกบ่ ต้องเอาปากกาหมึกมาเขียน มันสิมีอันซึมเศร้า แล้วก็สิเขียนเป็นเบาหวาน ไขมัน อิหยังก็ สั่นกระตุก ฮอร์โมน นอนหลับ อิหยังอีกเนาะมันนึง ลืม เดี๋ยวก่อน เอาซึมเศร้ามาใส่ก่อน โอ้ แก้เสลด พอกินยาซึมเศร้าอันใหม่น่ะ มันเสลด ลดกรด เสลด อันนี้ยาแก้เสลด โอ้ แม่นอันนี้ ไปแล้ว เฮาสิแกะจั่งซี้ เฮาสิเอาไปเป็นแผงวะพี่น้อง ย้านมันแล่นใส่กัน มันสิแล่นใส่กันอยู่บ่ฮึ บ่เด้ มันก็เป็นของไผของมันอยู่ อันนี้ฮอร์โมน คือเฮาย้านมันอันนั้นบ่ฮึ เฮาสิหนีบจั่งซี้เอาบ่พี่น้อง ก็บ่น่ากินอยู่ผู้เดียว มันก็สิสับสนอยู่ เฮ็ดจั่งซี้ไว้เป็นหยังเนาะ เฮาก็จั่งแกะเอา เพื่อความสะดวกหั้นนะ มันบ่แม่นว่าเฮาสิได้แบกแต่ถุงยาอย่างเดียว เทื่อเฮาไปพักโน่นพักนี่ พักโรงแรมหรือว่าพักบ้าน เฮาก็สิได้เอายาไว้ในกระเป๋าไว้ต่างหาก ซุมนี้ก็สิได้พกติดตัวเฮาไปตลอดจั่งซี้เนาะ ฮอร์โมน อันนี้ฮอร์โมน ซุมนี้ยังเอาไปนำอยู่ค่ะ ทั้งหมดนี่ในถุงนี่คือตัวเอาไป แต่ว่าเฮาต้องเอามาแกะใส่ อันนี้ยาแก้สั่น ยาแก้สั่นก็ต้องกิน อันนี้กล่องใหม่เลย กล่องใหม่มีอยู่ 100 เม็ด 100 เม็ดก็ 100 มื้อ เฮาไป 3 เดือน เฮาไป 2 เดือนมา อันนี้มันสิ 3 เดือน เฮาก็เอาไปหมดแหละ เพราะว่าเฮา ยาแก้สั่น ซุมนี้ผัดใหญ่เนาะ ยาแก้สั่นแม่น้อยฮู้อยู่ มันบ่กลมคือฮอร์โมน ฮอร์โมนมันกลม อันนี้มันสิเป็นยาวๆ ถ้ามันกลมมันมีหลายกลม มันมียานอนหลับก็เป็นแบบกลม แต่มันหลง ขนาดกินยาแก้สั่นก็ยังบ่ได้เซาสั่นเลยพี่น้อง ต้องเตรียมทุกอย่างแหละ เพราะว่าแม่น้อยน่ะขี้ลืม ยาใหม่มันเฮ็ดให้แม่น้อยขี้ลืมพี่น้อง อีหลี แบบความจำสั้นมาก สั่นละคึดซ่าพร้อมแหมแบบ คึดนี่ความสิออก มา อ่าน power bank โอ้ power bank ไปละเห็นบ่ อัน iPad แม่น้อยก็อัน เสียบละมันกำลังเข้าได้อะ จะได้สอนพ่อใหญ่ รับสาย สอนเปิดสอนปิดตอนแรกมาเฮ็ดในโทรศัพท์ เครื่องนี้เครื่องอัน อิหยังเกาะ มัน iPhone Oppo ไว้เพราะว่าตัวนี้แบต เพราะiPad เพิ่นนั่นมันชาร์จแบตบ่เข้าบัดนี้ก็เลยไปซ่อมร้านแขกบัดนี้ ได้แล้วบัดนี้ เขาเลยว่าเธอลองมาใส่เบิ่งรับรองว่ามันได้แน่นอนอันนี้ ยาไขมัน ยาเม็ดยามันเป็นกลมๆมันสิ คล้ายๆกันตัว แต่ว่าคิดว่ามันเลิกอยู่ดอก หลุมมันน่ะบ่น่าสิมีปัญหา แน่ อัน ไปผู้เดียวมันต้อง ระวังโน่นระวังนี่ต้องเตรียมนี่เตรียมนั่นให้เพียงพอพี่น้อง จักเฮาสิไปเจอเหตุการณ์อิหยังและอาการเฮาสิกำเริบบ่จั่งซี้นะคะ ต้องระวังตัวเอง เบาหวานไปเอามาแล้วแกะเลย ค่ายาเบาหวานจริงๆมัน200กว่าแต่ว่าแม่น้อยรับยาหลายช่วงนี้ซื้อยาหลายนำ มันก็เลยลด ได้ส่วนลดแบบ โอ้ยหลายบ่แม่น70 75%บ่ บ่แม่นน้อยจ่ายแค่16โครนนะ เฮาก็บ่เอาไปหลายดอกเบาหวานนั่นเฮาก็แกะใส่ใหม่อีกอันนี้หมด เอาใส่พอสังเขป เดี๋ยวสิจัดกระเป๋าบัดนี้ กระเป๋าซุมนี้สิเอาขึ้นเครื่องเนาะ จัดกระเป๋าขึ้นเครื่องเดี๋ยวเฮ็ดให้แล้วก่อนพี่น้อง เสร็จ เก็บกล่องถิ่มเป็นบางส่วน เรียบร้อย เวลาขึ้นเครื่องเราก็กินง่ายพร้อม โอ้ย ไปเอากระเป๋าก่อนบาดนี้มาจัดทางนี้บาดนี้ ไปเอากระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย กระเป๋านี่ก็ไปซื้อเหล้า สงสัยสิเต็มไปด้วยถุง บ่ทันได้ขาดคำ <laughs> มันก็เต็มไปด้วยถุง ถุงร้านเหล้า ซื้อแพงอยู่เด้นี่ ถุงอันนี้ เกิ่งถุงพลาสติก เกิ่งถุงกระสอบ พอดีแม่น้อยสิเอาแพ็คใส่ในกระเป๋าไว้เพื่ออันนั้นอันนี้ ส่วนซุมเอาถิ่ม ซุมนี้มันเป็นซุมมันที่เขาเซฟของนะ กันขวดแตก กับกระดาษที่มันในห้องไป เอาไปซื้อของอยู่เรือ ซุมนี้ แม่น้อยก็เลยสิบ่เอากระดาษออก บัดนี้สิไปเมืองไทย ก็สิไปซื้อของอยู่เรือ ค่อยใส่ใหม่ ค่อยหาใหม่เนาะ ขนาดเตรียมซุมื้อได้นี่ ยังบ่แล้วอยู่ เสื้อผ้า ซุมเอาไปใส่นอน ใส่นอนแล้วก็สิถิ่มไว้พุ้นเลย ยา อันนี้สิเอาใส่ในกระเป๋า อัน กระเป๋าที่ว่ามีพาสปอร์ต อันนี้เสื้อในเกงใน อันนี้เดี๋ยวเอาลงไปใส่ข้างล่างค่ะ อันนี้สิเอาลงไปใส่ข้างล่าง นาฬิกาอีกสามเรือน ย้านบ่ครบ ย้านบ่พอกันกับลูกกับหลาน เอาเวอร์ซาเช่มาใส่ให้มันจบ สิเอาไปอยู่บ่ กล่องมันคือเกะกะแท้ล่ะ เอาไปละกล่องเกะกะ เดี๋ยว เมื่อกี้เอา มันขวาง มันเอาใส่ของลงไปอีกก็ยาก ใบรับรองกับอันนี้ ใส่เข้าไปแค่นี้จบ ยังใส่ได้อีกอยู่เด้พี่น้อง ยังได้อีกอยู่นะ สิบ่เอาผ้าขนหนูไปเด้ ไปหาซื้อเอา บ่ไป ของยังสิหนักกระเป๋า ไปโรงแรมมันก็มีอันผ้าขนหนูให้อยู่แล้ว อยู่บ้านก็มีผ้าขนหนูใส่อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก็สิซื้อแบบถูกๆ บางๆ เมืองไทยอยู่ ทั้งข้างนี่ยังใส่ได้อีกค่ะ ยังใส่ได้อีกเยอะเลย นี่เสร็จแล้ว อันนี้ก็สิเอาถิ่ม อันนี้น้ำหอมซื้อมาว่างหันนี่ สิเอาลงไปใส่ข้างล่าง อันนี้คือกระเป๋าที่แม่น้อยเอาไว้สำรอง หาเฮาใส่เสื้อผ้าแล้วบัดนี้ มันมีโตใส่แล้วกับโตบ่ทันได้ใส่แม่นบ่ล่ะ หาเฮาเดินทางเฮาไว้ได้แยกเสื้อผ้า เสร็จแล้ว อันนี้สิไปฝากหมู่ เสร็จ บัดนี้ก็เหลือแต่ซุมสิเอาลงไปตารางก็นำ นี่ ซุมเอาลงไปใส่ของข้างล่างแล้วก็สิ ข้างล่างนี่คือใส่เสร็จก็คือสิแพ็คเลยค่ะ แพ็คถิ่มเลย แพ็คแบบใส่กุญแจเลยข้างล่าง อันนี้รองเท้าที่เราจะใส่ไป ถ้ามันหน้าร้อน เราก็จะใส่แตะ นี่ เตรียมพร้อมกันเลย ใส่แตะขึ้นเครื่องค่ะ ไม่เมาหรอก ขอแค่มีเงิน อันนี้ก็เป็นถุงขยะต่อไป อันนี้ก็ถุง อันนี้ของ แล้วอันนี้ก็กล่องยาต้องเตรียม เหลือซุมนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเอาลงไปใส่ตาราง กระเป๋าตัวนี้ เอาไว้เป็นนี่แอบก็กระเป๋าลาก กระเป๋าตัวนี้พี่น้องฮู้อยู่ดอก กระเป๋าที่ว่าเราสามารถสอดในกระเป๋าลากเทิงเครื่องได้เนาะ เอาไว้เป็นนี่แอบกองทัพมดอันนี้ เรียบร้อยบัดนี้ เดี๋ยวแม่น้อยเซามีแฮงก่อน แม่น้อยสิเอาซุมนี้ลงไปใส่ข้างล่าง แล้วก็ล็อกกุญแจเลย ซุมนี้ เพราะว่าซุมนี้ต้องไปใส่ข้างใต้ แล้วก็มีน้ำผึ้งอีกสามขวดอยู่หม่องโต๊ะกินข้าว พอแต่ไปเอามาอันนี้ไปใส่ในกระเป๋าไปเลย เพราะว่าตอนไปเอากระเป๋านี่ไป จบภารกิจ เอ๊ะ เมื่อกี้นี่ จัดไปจัดมา เห็นสายบ่ได้ อันนี้ต้องเอาไว้ในกระเป๋า ข้างเทิงเครื่อง อันนี้เฮาเอาขึ้นเครื่องบ่ได้แนวตรวจเบาหวาน ต้องเอาไปใส่ข้างล่างค่ะ ข้างล่างจั่งสิใส่ได้ เพราะว่ามันมีเข็ม มันมีเข็ม มันบ่ให้ใส่ค่ะ